สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวรา Channel สองสี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ครีมกันแดด CutePress ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ CutePress นะคะ เป็นในส่วนของ กันแดดโทนอัพไบรท์ขึ้นหนึ่งสเต็ปนั่นเองนะคะ ก็ดียังไงนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนผสมของ ดอกคาโมไมล์นะคะ ปลอบประโลมผิว แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ ส่วนผสมที่เป็นปลาทะเลน้ำลึกบำรุงผิวด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวกันแดด โทนอัพไบรท์ขึ้นหนึ่งสเต็ปนี้นะคะ จะก็คือจะ บำรุงให้ผิวเป๊ะทั้งวันนะคะ สามารถควบคุมความมันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็มีเมคอัพ base ในตัวนั่นเองนะคะ เพราะว่าโทนจะเป็นสีออก สีเนื้ออมชมพูประกายวาวๆนะคะ นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พลัสนะคะ พี เอ บวกบวก ก็คือสามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นั่นเองนะคะ ก็หมดห่วงสำหรับสาวๆที่ อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดในส่วนของตัวนี้ก็คือปกป้องแสง ยู วี เอ ยู วี บี ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับราคาที่ไม่แพงนะคะ มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นก็คือแค่ สามสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ หาซื้อกันได้นะคะ ก็คือ เราใช้ในส่วนของทาครีมบำรุงทั่วไปก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทาในส่วนของกันแดดโทนอัพที่เป็น ไบรท์ขึ้นหนึ่งสเต็ปตัวนี้ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะคะว่าด้านในจะเป็นสีแบบไหนนั่นเองนะคะ แกะฝาออกมานะคะ แล้วก็ สีมันจะออกเป็นสีเนื้ออมชมพูนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบควบคุมความมันได้นั่นเองนะคะ ที่เวลาก็ใช้อยู่ค่ะ ก็คือผิวหน้ามันจะดูผ่องใส นี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ สีจะเป็นสีเนื้ออ่อนๆแบบ อมชมพูนะคะ ถ้าทาแล้วก็คือมันจะเงาอะค่ะ ประกายวาวๆนะคะ ช่วยให้หน้าดูแบบ แลดูสุขภาพดีอะค่ะ สวยงาม อืม กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกคาโมไมล์นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราทา ซึมไวนะคะ ตัวนี้เวลาเราทาก็ คือหน้าเราจะไบรท์ขึ้นหนึ่งสเต็ปอะค่ะ ก็คือ มีประกายเงานะคะ เหมือน เอ่อ มีส่วนผสมของตัวเบสอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ซึมไวค่ะ ซึมไวไม่อุดตันง่ายนะคะ ที่ดูดูนี่ เทียบกับฝั่งนี้เห็นไหมคะ นี่พอทาก็คือขาวขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปเลยนั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ บี บี หรือรองพื้นเพราะตัวมีส่วนผสมของเบสด้วยค่ะ ควบคุมความมันนะคะ แล้วก็กันเหงื่อได้ด้วย ซึม ซึมไวค่ะ ซึมง่ายมาก มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ กับในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ CutePress นะคะ ในส่วนของกันแดดโทนอัพหนึ่งสเต็ปตัวนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่า สามสิบเก้า บาทในปริมาณ เจ็ด กรัมนั่นเองนะคะ ถ้าสาวๆท่านไหนสนใจก็หาซื้อได้นะคะ ตาม เซเว่นอีเลฟเว่น สามสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้ก็ ในส่วนของตรงนี้นะคะ หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ดูแล้วปริมาณ เจ็ด กรัมก็น่าจะใช้ได้นานนะคะ น่าจะเป็น หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เพราะว่าทานิดเดียวนะคะ ก็ทำให้ผิวเนี่ยค่ะ ผ่องใสขึ้นมาเลยนะคะ ควบคุมความมันด้วย ก็สนใจก็หาซื้อกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ยังไงวันนี้วราขอตัวลาไปก่อน ฝากช่องวรา Channel ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ